ในต้อนรับนะครับบรรยากาศตอนเช้าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับก็เข้าหน้าหนาวกันแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับลูกค้าทุกท่าน FC ทุกท่านก็ถือโอกาสสวัสดีตอนเช้าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีถ่ายรีวิวให้1คันเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อลูกค้าเนาะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเอ่ยไปเนี่ยทาง YouTube เขาจะบอกเฮ้ยคุณใช้ความรุนแรงหรือเปล่าเอาทำไมต้องพูดอย่างนั้นนะครับ ลูกค้าที่อยู่เกาหลีนะครับก็เป็นของคุณพี่อาวุธนามสกุลสงครามนะครับเรียกได้ว่าเข้ากับสถานการณ์ร้อนแรงช่วงนี้มากๆเลยทีเดียวเอาเดี๋ยวไปดูของคุณพี่อาวุธนะครับว่าใช้เป็นรถรุ่นไหนกันนี่คันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด L นะครับปี 2024 นั่นเอง ABS มีมาให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะครับแถมนะครับคุณเลือกใช้ปี 2024 คุณก็จะได้สันฝากระโปรงแบบใหม่ด้วยนะครับมี4ขีดดูบึกบึนเลยทีเดียวนี่แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขา เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แถมคุณยังได้ไฟเลี้ยวไฟหรี่เนี่ยอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับลูกค้าถามมาว่าไอ้พวกนี้เปิดยังไงแค่เปิดไฟเลี้ยวก็พอเดี๋ยวมันติดนะครับอยู่เฉยไม่ติดเปิดไฟเลี้ยวนะครับถ้าอยากให้เขาติดเนี่ยแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์กระจังหน้า 2024 ของเกรด L นะครับบอกเลยว่าดูหรูหรามากๆสมกับเป็นเจ้าตัวเกรด L จริงๆไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า2ชั้นนะครับตะแกรงรังผึ้งใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไฟตัดหมอกของเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันส่วนด้านข้างนะครับใครที่เลือกใช้รุ่นนี้บันไดข้างมีมาให้นะครับแถมกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ด้วยนะครับเปิดแต่ละทีนี่โอ้เรียกได้ว่าหรูหราแล้วมันเข้ากับด้านหน้ามากๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหม เขาจะกระพริบพร้อมกันนะครับไฟเลี้ยวด้านหน้ากับด้านข้างแป๊บแป๊บนี่อย่าลืมเปิดใช้ด้วยนะให้ไปสวยงามขนาดนี้แล้วตัวล้อแม็กนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย เกรด L นะครับเขาจะใช้แม็กขนาด 17 นิ้วแต่ว่าคันนี้นะครับคุณพี่อาวุธของเราเนี่ยนะครับตาถึงมากๆเลยใช้แม็กใบพัดสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับมันจึงทำให้ล้อของเขาเนี่ยมีความโดดเด่นส่วนรองเท้าที่เขาสวมใส่นะครับก็จะเป็นจากค่าย Leo Thai นะครับเบอร์ยาง 265 60 18 นั่นเอง น็อตล้อสีน้ำเงินคาลิเปอร์สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ใช้ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเบรกนั่นเองส่วนช่วงล่างส่วนช่วงล่างนะครับของเขาเนี่ยก็ไม่มีการโหลดนะครับทุกคนก็ยังใช้ชุดเดิมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสระปีกนก2ชั้นตัวเหล็กกันโคลงนะครับตัวคอยสปริงแล้วก็ตัวโช้คอัพแก๊สอันนี้ลายยางของเขาให้ดูโหเท่มากๆเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่เลือกใช้เจ้าตัวยกสูงเนาะก็จะได้บันไดข้างจากโรงงานไปแบบนี้เลยตั้งแต่เกรด L ขึ้นไปนะครับมีให้ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับของเขาก็มีไฟเลี้ยวถ่ายให้ดูแล้วนี่ไปที่ปัดน้ำฝนดีกว่าใบปัดน้ำฝนนะครับลูกค้าสามารถยกได้แบบนี้เลยตัวเสาอากาศนะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเสาอากาศที่มีมาตรฐานนะครับทรงมาตรฐานนั่นเอง เรื่องมาตรฐานการรับสัญญาณนี่ชัดเจนนะครับ ตัวจานรองมือเปิดลูกค้าถามว่า ต้องมีให้ไหมมีให้นะครับ อันนี้มีให้เลยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ แล้วก็กันสาดติดตั้งเรียบร้อยนั่นเอง กระบะ liner นะครับก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังแต่สติกเกอร์มหามงคลนะครับ ก็คงจะเป็นวันจันทร์แหละที่ติดตั้งให้ ตัวนี้ไล่ฝ้านะครับ กระจกด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ไฟเบรกดวงที่3นะครับ เวลาที่ใช้งานเนี่ยเวลาที่เราเบรกเนาะ ก็ทำให้รถด้านหลังเห็นเราได้ชัดเจน เป็นหลอด LED นะครับทุกท่านมันจึงทำให้ด้านหลังเห็นเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังก็ใช้เป็นชุดเดียวกัน ระบบเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับนี่สีดำแบบนี้เลย แล้วก็ตัวครอบดุมล้อนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง เบอร์ยางใช้ขนาดเดียวกัน 265 60 18 ด้านหลังมีจัดทรงไหม ถ้าด้านหน้าไม่จัดด้านหลังเขาคงไม่จัดนะครับ ส่วนมากก็ไม่มีใครทำเนาะ จัดหลังเราไม่จัดหน้านะครับ เดิมๆนะครับ ก็ใช้แหนบ 3 แผ่นเท่านั้น แล้วก็การวางตำแหน่งของช่วงล่างนะครับ ก็จะวางไว้ใต้เพลานั่นเอง ล้ออะไหล่นะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะขนาด 17 นิ้ว รุ่นนี้ที่ได้ใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวไฟท้ายของเขา มาพร้อมกับไฟท้าย 3 ชั้นนะครับ กันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนท้ายของปี 2020 21 22 23 24 ใช้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งตามตรง แล้วก็ รุ่นนี้ไม่มีสัญลักษณ์ DDI ให้แล้วนะ ตรงฝากระโปรงก็โล่งๆ คลีนๆกันไปเลย ฝาท้ายใหม่นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมนะครับ ของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด L เกียร์ธรรมดา 865,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ต้องเอารถไปจอดในที่ที่มันมีลมน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เราจะได้ทำความสะอาดน้อยที่สุดนั่นเอง เพราะว่ามีส่งมอบ 2 คันสีเทาแลมโบทั้งคู่เลยนะ 2023 1 คัน 2024 1 คันแหมเรียกได้ว่าช่วงนี้หัวร้านก็พอขายได้อยู่ <laughs> ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซี 150 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ ไม่มีเครื่อง 3.0 ให้เลือกนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ช่วงนี้รักษาสุขภาพนะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ไอ้พูดถึงเรื่องหน้าหนาวใช่ไหม ก็เสื้อกันหนาวเนี่ย เสื้อแขนยาวที่เราสั่งเนี่ย ยังไม่ทันได้มาส่งเลย ลมหนาวไปละ โอ้ <laughs> น่าจะมีมาให้สักนิดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารนะครับ แผงด้านข้างประตูของเจ้าตัวเกรด L เนี่ย ก็จะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลย มีผ้าบุนุ่มให้นะครับ ที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมีให้ ลำโพงมีมากสูงสุดถึง 6 ตัวเลยนะครับ อันนี้ก็อย่างปูพื้นเราก็ปูให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีแอร์ด้านหลัง แต่ว่ามีที่ชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น Type C ให้ ตัวนี้เป็น Type C นะ ที่ใส่สัมภาระก็มีนะครับ ส่วนผ้าบุหลังคาแล้วก็มือจับด้านข้างประตูเขาก็จะมาในโทนสีเทานะครับ ทั้งหมดเลย จะเป็นประมาณนี้ ฝั่งของผู้ขับขี่ก็มีนะครับ แล้วก็ตัวหมอนรองศีรษะก็จะมีมาให้ทั้ง 3 ตำแหน่งเช่นเดียวกันนี่ ลวดลายของผ้านะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าลายใหม่เลยแบบนี้ สังเกตดูไหมครับว่าเวลาที่เราดูผ่านกล้องเนี่ยโอ้โหนะครับที่นั่งของมันเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างขวางนะครับ แสดงว่าเราขึ้นไปนั่งเนี่ยนั่งได้อย่างสะดวกสบายเปลี่ยนอิริยาบถได้ตลอดการเดินทางทำให้ลดการเมื่อยล้านั่นเอง มาดูฝั่งของผู้ขับขี่กันบ้างนะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะมาในเบาะคู่หน้าที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับ ก็จะมีหมอนรองศีรษะที่ออกแบบให้มีความเท่มากๆเลยโดยด้ายสีเทานะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลวดลายของเบาะใหม่นะครับ ส่วนด้านข้างของเขาเนาะก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวปีกด้านข้างนะครับ ที่มันมีขนาดที่ใหญ่ รองรับการเคลื่อนไหวด้านหลังของเราได้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะโยกซ้ายโยกขวามันก็บล็อกอยู่หมดเลยนะ ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ ส่วนกุญแจนะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทสำหรับรุ่นนี้ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเวลาต้องการเปิดก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน วัสดุก็ทำจากยูริเทนนะครับ วัสดุคล้ายหนังแข็งแรงทนทาน สปอร์ตหรูเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วย ตัวหน้าจอ MID นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงมาตรฐานหน้าจอมาตรฐานนั่นเอง บริเวณคอนโซลด้านหน้าเมื่อดูโดยรวมแล้วนะครับ ก็ออกแบบให้มีความล้ำสมัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เข้ากับจอกลางใหม่ที่มีขนาดใหญ่มากถึง 8 นิ้วด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าเขา ไวขึ้นต่อการสัมผัสนะครับ สามารถดูองศาการเอียงของตัวรถได้ด้วยนะครับ เงยหน้าเท่าไหร่นะครับ หลังเงยเท่าไหร่ก็สามารถบอกได้เอียงซ้ายเอียงขวา ตัวแอร์นะครับ ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานง่ายนะครับ มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ตัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเอง ก็มาพร้อมกับตำแหน่งเกียร์ที่เป็นเกียร์ overdrive นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ 5 เกียร์ 6 ใช้เกียร์ 5 ก็ประหยัด ใช้เกียร์ 6 ก็ประหยัดประหยัด อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด L ปี 2024 สีเทาแรมโบราคา 865,000 บาทนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ